ถึงศาลเจ้าฮอกไกโดแล้วจ้า เขาให้เอาขวาล้างซ้าย ซ้ายล้างขวา
ทุกคนคะขยับมาก่อนขยับมา เอาไปพบเทพเจ้า เราต้องชำระบาปเราก่อนนะคะ โดยการสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นกระบวย เอากระบวยมาปุ๊บ เอามือขวาจับขวาล้างซ้าย ซ้ายล้างขวา ขวาเทถึงมือซ้ายแล้วก็เข้าปาก แต่ด้วยความว่าอย่างที่ม่อนบอกพอกระบวยอ่ะ มันเขากลัวว่ามันจะเป็นพาหะของโควิดเขาเลยเอาออกไป ตอนเนี้ยเขาก็ต่อมา ทีเนี้ยอย่างหนึ่งค่ะ เราต้องมีการฆ่าเชื้อ และเป็นนี้ตัวนี้เป็นน้ำแร่นะคะโดยการถ้าอย่างที่บอกมันไม่มีกระบวยแล้วก็แค่ล้างมือปกติค่ะเนี่ยค่ะล้างกันปกตินะ เพราะว่าเราแต่งหน้าตอนเช้ามารองพื้นอาจจะติดอยู่ที่มืออยู่นะล้างเสร็จปุ๊บค่ะ เอามือเนี่ยค่ะมือขวารองน้ำเข้าปากบ้วนลงตรงนี้อย่าไปบ้วนตรงนี้นะคะถ้าบ้วนตรงนี้เดี๋ยวเขาตบเอาเชิญเลยค่ะ
อ๋อ วางไว้
ได้ค่ะตรงไหนก็ได้เลยเย็นเจี๊ยบเลย